สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ดาสิมาเว้าให้เพื่อนๆฟังว่าสำหรับเพื่อนๆที่เป็นครีเอเตอร์มือใหม่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้Facebook เพิ่นอัปเดตระบบแล้วเด้อจ้าเพิ่นอัปเดตเป็นรายได้จากโบนัสรายได้จากคลิป Reels รายได้จาก stream รายได้ทุกอย่างเพิ่นจะเอามารวมในที่เดียวจ้า หลายคนเพิ่นก็ได้เครื่องมือแล้วจ้าเป็นข่าวดีกับเฮาครีเอเตอร์มือใหม่เด้อจ้าโดยที่เฮาเนี่ย บ่ต้องกังวลเรื่องสะสมนาทีให้ครบ60,000นาทีแล้วก็บ่ต้องกังวลว่าผู้ติดตามสิจักคนจั่งซี้จ้าแต่ว่าเฮาก็ต้องมาลุ้นน่าจะเกี่ยวกับดวงนำจ้าเฮาก็มาลุ้นอีกว่าอีเพิ่นสิส่งเครื่องมือการตั้งค่าสร้างรายได้ตัวนี้มาให้เฮาตอนใดเนาะจ้าเพิ่นกำลังทยอยส่งเครื่องมือให้ครีเอเตอร์หลายๆท่านอยู่จ้าจั่งดาเนี่ย มีโฆษณาเข้า ในคลิปยาวก็คือคลิป stream เนาะจ้าแล้วก็โฆษณาเข้าในคลิป Reels ตั้งแต่ประมาณวันที่30กันยาจ้าก็เกือบเดือนแล้วเนาะจ้า มีโฆษณาเข้าทั้งในคลิปยาวแล้วก็ ใน คลิป Reels คลิปสั้นนะจ้า มาประมาณ20มื้อแล้วจ้า20มื้อ21มื้อแต่ว่าดายังบ่ทันได้ตั้งค่าเด้อจ้าเพื่อนๆอาจจะเห็นโฆษณาใต้คลิปดา เกือบทุกคลิปหรือคลิปเว้นคลิปจังซี้จ้าแต่ว่าดาบ่ทันได้ตั้งค่าเด้อจ้าดากะรอลุ้นคือกันจ้าว่าเอ๊ะเพิ่นสิส่งเครื่องมือมาให้ตอนใดน้อดากะลุ้นคือกันจ้า กฎใหม่ที่เพิ่นอัปเดตนี่คือแบบ เฮาบ่ต้องกังวลแหมจ้าว่า เฮาสิต้องสะสมนาที60,000นาทีจั่งใดให้ครบแล้วก็ผู้ติดตามจั่งใดมันจั่งสิครบ5,000เพราะว่า ช่องน้อยๆคือเฮาเนาะเฮาก็ no name บ่มีไผรู้จักก็สู้ไปละจ้า มันจักยามใดสิครบเนาะผู้ติดตามแหมก็หายากอยู่เด้อจ้า <laughs> เพราะว่าเฮายังบ่ทันมีตัวตนอิหยังเนาะก็สู้ไปจ้า แรกๆที่เพิ่นอัปเดตระบบใหม่ดายอมรับว่าดากังวล ก็เป็นกังวลเป็นเมื่อยเป็นท้อจ้าเป็นบ่อยากเฮ็ดคลิปต่อเพราะว่าเฮาบ่เหมือนว่าอารมณ์ประมาณเหมือนเฮาบ่มีจุดหมายปลายทางแหมว่า60,000นาทีก็บ่มีแล้ว ผู้ติดตามเพิ่นก็บ่ได้อิงแล้วแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่าโอ้ ยามใดน้อโฆษณาจั่งสิเข้ายามใดน้อจั่งสิส่งเครื่องมือมาให้จั่งซี้แหมจ้ะยอมรับว่ามื้อสองมื้อแรกท้อแล้วก็ไปหา เบิ่งคลิปของรุ่นพี่ที่เพิ่นผ่านแล้วกูรูที่เพิ่นผ่านแล้วเพิ่นสิมาเว้าให้ฟัง มื้อสองมื้อแรกก็บ่ทันมีผู้ใดมาเฮ็ดคลิปให้ฟังจ้า บัดนี้มื้อประมาณมื้อที่3ที่4หลังจากเพิ่นอัปเดตระบบก็มีหลายๆท่านเพิ่นมาเฮ็ดคลิปเว้าให้ฟังว่าบ่ต้องคิดหยังหลายหน้าที่ของเฮาคือ ทำคลิปเหมือนที่เราเคยทำสม่ำเสมอจ้าคันเฮาผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นเพิ่นสิส่งเครื่องมือมาให้เฮาเองดาก็ลุ้นคือกันจ้าดาอยากเป็นผู้โชคดีคนนั้นเพิ่นสิส่งเครื่องมือตัวเนี้ยมาให้แล้วก็เพิ่นสิรวมรายได้ทุกอย่าง ไว้ในตรงนี้จ้า ลุ้นไปนำกันจ้าพี่น้อง เฮาเคยเฮ็ดคลิปจั่งใดเฮาก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะจ้า เคยลงจั่งใดเคยลงคลิปสั้นเคยลงคลิปยาวก็ลงไปปกติเหมือนที่เฮาเคยเฮ็ดล่ะจ้า มันดาว่ามันก็เกี่ยวกับดวงอยู่เด้ <laughs> แม่นบ่จ้า ยอดวิวสิน้อยสิหลายดาก็เฮ็ดของดาคือเก่าล่ะดาสู้ไปเรื่อยๆจ้า แนวเฮามาทางนี้แล้วแหม ได้สู้แล้วก็สู้ให้มันเต็มที่จนว่าได้เครื่องมือเพิ่นจ้าสิได้น้อยได้หลายเฮาก็สู้ไปเนาะจ้า สู้ไปนำกันเด้อจ้าเพื่อนๆ มาลุ้นไปนำกันจ้าว่าเฮาสิได้เครื่องมือตั้งค่า stream ตัวนี้ตอนใดเนาะจ้าลุ้นไปนำกันจ้า เพราะว่าหลายๆช่อง ผู้ติดตามยังไม่ครบ 5,000 คน แล้วก็นาทีก็ยังไม่ครบ เพิ่นก็ได้เครื่องมือตัวนี้มาแล้วจ้า ดาก็ดีใจนำเพิ่นอยู่จ้า ดาดีใจนำเพิ่นอีหลี ของดาเนี่ยดาก็ลุ้นคือกันจ้า เพราะว่ามีโฆษณาเข้าทั้งในคลิปสั้นคลิปยาวแล้วเนาะเหลืออย่างเดียวคือรอเพิ่นส่งเครื่องมือมาให้จ้า เครื่องมือตัวนี้ก็คือเครื่องมือสร้างรายได้เนาะจ้า สู้ๆจ้าลุ้นไปนำกันจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ